สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ซี พี อ้าวเป็นไรครับคุณเดียครับ
หมดแล้วพี่หมดตัวแล้วพี่
ทำไมฮะโดนผู้หญิงหลอก
ผมโดนตุ๋นพี่
อ่ะเจอแก๊งสิบแปดมงกุฎที่ไหนตุ่นนะครับ
เปล่าพี่ ผมโดนไข่ตุ๋นครับพี่ ไข่ตุ๋นครับ
ไร้สาระจริงๆเลยฮะนี่มันไข่ตุ๋นครับไข่ตุ๋นชนิดถ้วยสไตล์ญี่ปุ่นจาก ซี พี ครับกินง่ายอร่อยด้วยฮะจากความอุดมสมบูรณ์นะครับที่ธรรมชาติได้มอบไว้ให้นะครับทำให้เกิดแหล่งอาหารการทำมาหากินให้กับชาวบ้านครับที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้และตอนนี้นะฮะข้างหลังของผมนี่ก็คือการทำฟาร์มกุ้งนั่นเองครับ
When I was a kid, the things I did were hidden under the grid. Young and naive, I never believed that love.
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าครับผมชื่อเล่นคนแถวนี้เขาเรียกว่ากีซ่านะครับ
อีซ่า
อ่า กีซ่าครับ
กีซ่า
ครับ
มีฉายาด้วยเหรอครับ
อ่าครับเป็นชื่อเล่นครับแม่ตั้งให้
กีซ่า อ๋อ
ครับผม
นึกว่าชื่อพีระมิดนะฮะ
อ่า อ้าวไม่ถึงครับ
ข้างหลังนี้ก็คือฟาร์มกุ้งของพี่เองใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ทำไมพี่ถึงเลือกเลี้ยงกุ้งล่ะครับ
อ๋อก็จริงๆมันเป็น ยังไงครับธุรกิจที่ว่าเอ่อให้ผลตอบแทนค่อนข้างเยอะเนาะครับ
ครับอ๋อกำไรดี
อ่า อ่าอะไรประมาณเนี้ยครับคือถ้าเราเลี้ยงรอดนะครับผลตอบแทนมันค่อนข้างเยอะ
ครับ เลี้ยงรอดด้วย
อ่า
ครับเลี้ยงมานานหรือยังครับ
ก็เป็นสิบกว่าปีแล้วอะครับ
สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมครับก็คือที่ที่เห็นข้างหลังนี้ก็เป็นของพี่หมดเลย
ใช่ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้มีกุ้งทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับ
ในบ่อนี้จะมีอยู่ประมาณห้าแสนตัวครับ
ห้าแสนตัว
อ่าปล่อยไปห้าแสนตัว
เราต้องเลี้ยงนานแค่ไหนครับในแต่ละ
อ่าระยะเวลาที่เลี้ยงนะครับก็อยู่ประมาณสามเดือนสามเดือนครึ่งแต่เต็มที่ก็ไม่เกินสี่เดือน
อ๋อก็คือห้าแสนตัวนี้ก็สามารถขายได้เกือบหมดเลย
ครับ
อ๋อกิโลละเท่าไหร่ครับ
อ่ามันขึ้นอยู่ตามไซส์นะครับถ้าถ้าสมมุติว่าตอนนี้ร้อยตัวก็อยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบ
บาท
อ่าสองร้อยสี่สิบบาท
อ๋อตัวละสองบาทโดยประมาณ
อ่า อ่าแต่ว่าถ้าเก้าสิบตัวมันก็คือยิ่งโตก็
อ๋อ
When you're
ยิ่งแพง
ยิ่งราคาแพง
apart, you don't wanna mingle.
ครับ
When you're together, you wanna be single. Ever the chase to taste the kiss of bliss that made your heart tingle. How much greener the grass is with those rose-tinted glasses. But the butterflies, they flutter by and leave us on our asses. 'Cause I love to feel love, but I can't stand the rejection. I hide behind the jokes.
ครับและที่ผมเห็นเนี่ย ทุกๆฟาร์มกุ้งก็จะมีก็คือเหมือนกับเป็นรหัสวิทย์น้ำใช่ไหมครับอันนี้ทำเพื่ออะไรครับ
เขาเรียกใบพัดตีน้ำให้ออกซิเจนในน้ำครับ
ใบพัด อ๋อให้เกิดออกซิเจนในน้ำนั่นเอง
อ่าอ่าเพราะกุ้งอ่าต้องการออกซิเจนเยอะมากครับ
ครับ
อ่าในน้ำ
และขั้นตอนต่างๆครับของการเลี้ยงกุ้งมันเริ่มยังไงบ้างครับเอาลูกกุ้งมาใส่
ครับ
แล้วก็ให้อาหารทุกวันนี้ครับ
ครับ ระยะเวลาแรกเราก็อ่าสูบน้ำเข้ามาก่อนนะครับสูบน้ำเข้าก่อนแล้วก็ฆ่าเชื้อในบ่อเนาะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็เหมือนกับว่านำลูกกุ้งสั่งลูกกุ้งมาปล่อย
ครับ
แล้วเราก็เช็คเราก็ให้อาหาร ให้อาหารทุกวันทุกวันบางทีแรกช่วงแรกจะให้อยู่ประมาณสองมื้อแล้วขยับเป็นสี่มื้อ
ครับ ครับ
อ่า อ่าแล้วพอโตขึ้นหน่อยเราก็จะหว่านจะมีเครื่องหว่านอ่าเครื่องหว่าน
อ๋อ ก็จะสามารถเอาขึ้นมาได้ อย่างนี้ที่เห็นอยู่นี้อายุเท่าไหร่แล้วครับในบ่อล็อตนี้
อ่าอันนี้อยู่ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนนะครับที่ผมสามารถเห็นตัวกุ้งได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับได้ครับ
ได้เดี๋ยวรบกวนพี่พาผมไปดูหน่อยครับ
ครับได้
ได้ครับ
Rejection. I hide behind my jokes as a form of protection. And I thought I was close, but under further inspection, it seems I
น่าเสียดายนะครับที่ฟาร์มกุ้งแถวนี้เนี่ยไม่ได้มีการขายแบบแบ่งโดยตรงครับ แต่เรานะฮะก็สามารถขับรถมาเที่ยวชม แล้วก็ขอเข้าไปดูที่ฟาร์มได้ด้วยครับ ชาวบ้านที่นี่นะฮะเขาก็น่ารักมากๆครับ และยังมีกุ้งสดๆชักรอกขึ้นมาให้เราได้ดูได้ตลอดเวลาอีกด้วยครับ
the wrong direction. Oh. Well, it seems I've been running the wrong direction. Oh, no. Seems I've been running
จากที่เมื่อกี้นะครับเราได้ไปดูฟาร์มกุ้งกันแล้วนะครับ
in the wrong direction.
คราวนี้ครับเดี๋ยวเราจะต้องลงเรือนะครับเพื่อไปชมวิถีชีวิตนะครับของชาวประมงอีกส่วนหนึ่งกันบ้างนะครับ
Oh.
ซึ่งเขาเนี่ยก็หากินกับทะเลและก็ทรัพยากรที่นี่ครับ
Why do stars fall at night? Well, are you here?
I got your message last night. You didn't get mine 'cause you've been calling me for days.
Why do you hold on so tight?
ปากน้ำเวรุมีลักษณะเป็นแบบเฉพาะที่เรียกว่าชวากปากทะเล ซึ่งก็คือแม่น้ำสายเล็กๆนะครับจะฉีกตัวออกกลายเป็นห้วงน้ำขนาดใหญ่ เมื่อใกล้ถึงปากแม่น้ำแล้ว ก็จะคดเคี้ยวไปมา ก่อนไหลลงสู่ทะเล โดยมีลำน้ำเล็กๆ สายอื่นมาบรรจบด้วยครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นขวดพลาสติกเยอะๆนี่นะครับคือฟาร์มหอยนางรมครับที่นี่นะครับก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับสามารถทำหลายอย่างนะฮะเพื่อประกอบอาชีพและสร้างรายได้นะครับหอยนางรมจะอยู่ข้างล่างนี้ครับวันนี้เนี่ยน้ำค่อนข้างเยอะนะฮะอยู่ในช่วงน้ำขึ้นนะครับก็จะเห็นเป็นแนวนะฮะว่านี่เขาเลี้ยงหอยนางรมเนี่ยตลอดทั้งแนวนี้เลยครับ
I knew that you'd agree with everything I say.
I left a message last night. You haven't called back. I've been calling you for days.
I had my keys at the gate. My mind was made up to make a quick escape.
I left a message last night. You haven't called back. I've been calling you for days.
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือฟาร์มปลาเก๋านั่นเองนะครับผมเขาก็เลี้ยงกันเป็นกระชังกระชังแบบนี้ครับ ที่นี่นะฮะก็เลี้ยงอะไรหลายอย่างเลยนะฮะก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีพื้นที่นะฮะเป็นที่ดินอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เหมือนกับตั้งรกรากอยู่ในทะเลนะฮะเป็นชุมชนไร้แผ่นดินนะครับแต่ว่า ก็สามารถทำมาหากินได้ครับอาศัยทรัพยากรทางทะเลสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ครับ
I saw you at dinner last night. You were holding his hand. I've been watching you for days.
I thought I saw You last night. Get out of my life, you've been stalking me for days.
ช่วงหน้าครับผมยังคงอยู่บนเรือนะครับแต่ว่าที่หมายของเรือลำน้อยของผมคือฟาร์มปูนิ่มครับใครไม่เคยเห็นนะครับว่าปูนิ่มเกิดมาได้อย่างไรต้องคอยติดตามชมช่วงหน้าครับ
Da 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 da.